ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวไปเลกันต่อค่ะในเรื่องกิจกรรมการแข่งขันกีฬามั้งค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาบุคลากรมรพเขตภาคใต้ครั้งที่ 6 ราชพฤกษ์เกมสร้างสัมพันธ์โดยไมตรีสร้างสามัคคีด้วยกีฬาค่ะ เรกคำวานี้นะคะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงนักกีฬาในการแข่งขันกีฬาบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ครั้งที่ 6 หรือว่าราชพฤกษ์เกมค่ะภายใต้สโลแกนว่าสร้างสัมพันธ์โดยไมตรีสร้างสามัคคีโดยกีฬาซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 นี้ค่ะที่สนามภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะมหกรรมกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ความรักความสามัคคีและสร้างมิตรภาพของบุคลากรราชภัฏเขตภาคใต้ที่กระจัดขึ้นในครั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะสร้างให้เกิดความแน่นแฟ้นและก็เหนียวแน่นและก็สร้างมิตรภาพของบุคลากรราชภัฏภาคใต้นี่แหละค่ะให้เหนียวแน่นค่ะซึ่งประกอบไปด้วยบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะกับการแข่งขัน7ชนิดกีฬาก็มีฟุตบอลนะคะแชร์บอลแล้วก็เซปักตะกร้อบาสเกตบอลเปตองวอลเลย์บอลแล้วก็ ฟุตซอลค่ะตลอดจนการประกวดดาวเดือน และดาวเทียมกันนะพี่บาววินคะจากบุคลากรในสังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัฒนารัตนพรหม
อืมครับ ครับ
รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีก็ได้เป็นประธานเปิดงานเลี้ยงในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมแรงถึงเนี่ยการประกวดดาวเดือนและก็รวมถึงดาวเทียมนะครับที่กำลังเห็นตอนนี้เลยนะ
ดาวเดือนดาวเทียม ค่ะ
อ่ะสำหรับการแข่งขันกีฬาบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้นี่ก็จัดมาฮอกคนแล้วนะ น้องริบบิ้นนะแล้วก็มีการจัดกันมาตั้งแต่หนแรกก็คือนี่แหละราชพฤกษ์เกมเทราชภัฏสุราษฎร์ธานีและปี59นะครับก็ต่อกันมาเลยหนเดซองก็ไปจัดเทราชภัฏภูเก็ต
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เชื่อว่าซาราซินเกมนะครับครั้งเดซ่ามหาชัยเกมเทราชภัฏนครศรีธรรมราชครั้งที่สี่เงือกทองเกมเทราชภัฏสงขลาครั้งที่ห้ายาล่อเกมเทราชภัฏยะลาและก็ครั้งที่หกก็คือ
อืม ครั้งนี้
คนนี้
ค่ะ
กลับมาเป็นราชพฤกษ์เกมอีกคนหนึ่งนะครับเทราชภัฏสุราษฎร์ธานีนั่นเองและก็ในปีต่อไปก็จะไปพบกันเทจังหวัดภูเก็ตนะครับนี่ยังไม่ไปที่แต่ว่าเขามาพร้อมสโลแกนแล้วคำขวัญประจำจังหวัดนะ
ว่าปรือคะ
ไข่มุกอันดามันสวรรค์เมืองใต้หาดทรายสีทองซ่องวีรสตรีบารมีล่วงพอแชมนะครับ
อืม ค่ะก็จัดไป รวมสนุกกันได้นะ
อืมเห็นบรรยากาศ
ที่จังหวัดภูเก็ต
ราชภัฏภาคใต้เรารวมตัวกันนะ
ก็
คึกคักกันน่าดูเลยนะครับผม
ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรในการทำงานต่อไปด้วยนะ
อืม ครับผม